วันนี้เราจะมาทำข้าวมันไก่ผัดหม้อแบบหนักเครื่อง เน้นๆ แบบจัดหนักไปเลย เริ่มต้นด้วยการเอาหนังและมันไก่เยอะๆ เลยครับ แล้วก็ทีนี้เอาไปใส่ในหม้อหุงข้าว ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่หัวเทียม รากผักชี ใส่ขิงลงไป แล้วก็ผัดให้น้ำมันออกให้เยอะที่สุด แล้วก็ใส่ข้าวสารลงไปในหม้อ แล้วก็ผัดให้ข้าวสารกับน้ำมันเข้ากัน แล้วก็เติมน้ำเปล่า หุงเสร็จข้าวสวยแบบนั้นเลย แล้วก็เรามาทำน้ำซุปกันต่อนะครับ ใส่หัวเทียม ใส่รากผักชี แล้วก็ใส่ขิงลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่สมุนไพรจีนลงไป ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เอาไก่ลงไปต้มทีละชิ้นทีละชิ้นให้ไก่สุก แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วก็ต้มให้ไก่สุกแบบนั้น แล้วก็ตักไก่ขึ้นให้หมดจากหม้อ แล้วก็จะเหลือน้ำซุปแบบนั้นใสๆ ก็เลยใส่ผักมะระลงไปกับลูกขี้พร้าลงไป ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึง ก็ใส่ผงชูรสนิดนึง อีกนิดนึงก็ต้มให้ผักสุก เป็นอันว่าเสร็จแล้วจ้า น่ากินไหมล่ะจ้า เห็นแล้วน้ำลายย้อยไปถึงหัวเข่าเลยเนี่ย ไก่เน้นๆ เครื่องหนักๆ แบบนี้ เชิญรับประทานเลยจ้า